ครับวันนี้ผมบอยร้าน Street Racing นะครับก็จะพามาฟังเสียงท่อ JTC รุ่น Super Sport ที่ยอดนิยมใส่ในรถ City 1.0 Turbo Hatchback นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูงานก่อนนะครับตามมาครับ ตัวนี้ก็จะเป็นท่อสแตนเลสทั้งใบนะครับเดี๋ยวแอดมินดูใกล้ๆอีกทีก็จะเป็นสแตนเลสขนาดใบกลางนะครับแล้วก็ตรงปลายเป็นไทเทตัวนี้จะเป็นไส้เยื้องนะครับเหมาะสำหรับรถเกียร์ออโต้เพื่อเพิ่มอัตราเร่งแล้วก็ไม่อืดเสียงไม่ย้อยไม่ห้อยนะครับตัวนี้อัตราเร่งดีแล้วก็เสียงในรถไม่ดังอันนี้ลูกค้าใส่เป็นชุด kit ตรงรุ่นคือขันน็อต2ตัวใส่ท่อนปลายอย่างเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงอีกทีนึงนะครับสักครู่นะครับ ก็ซุ้มเสียงก็จะประมาณนี้ครับออกแนวนุ่มทุ้มนะครับแล้วก็ไม่ดังไม่เสียงดังโวยวายเกินไปแล้วก็ในห้องโดยสารเสียงไม่อู้ไม่ดังหนวกหูนะครับสำหรับรถ City Hatchback ค่อนข้างที่จะเหมาะเพราะว่าของเขาจะทำมาสำหรับขนาดรถเกียร์ออโต้สำหรับเกียร์ CVT เพื่อเพิ่มอัตราเร่งแล้วก็ไม่ให้เสียงห้องโดยสารดังจนเกินไปนะครับประมาณนี้โอเค เดี๋ยวผมลองเบิ้ลให้ฟังอีกสักรอบนึงนะครับอันนี้ก็จะเป็นเสียงเดินเบาก็จะประมาณนี้เสียงไม่ดังมากนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ วันนี้ผมบอยร้าน Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นไว้แนวทางสำหรับเพื่อนๆแล้วกันที่กำลังหาท่อใส่ตัว City 1.0 Turbo นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมของรถรุ่นนี้ของพี่แอน JTC นะครับผมวันนี้ผมบอยร้าน Street Racing ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ